สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกชบามาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 40 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะ ก็คือ 10 เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ วัดเสร็จแล้วเราก็พับลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่ 1 เป็นฐานนะคะ เอา ริบบิ้นนะคะที่สั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ นี่นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 2 เราก็เอามาคล้องเส้นที่ 1 ลงไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอาเส้นที่ 3 นะคะ มาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอาเส้นสุดท้ายนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางนะคะของเส้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ปลายริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางของ เส้นที่ 3 นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เหรียญลงไปนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราก็พับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือเราก็พับไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายเราจะสอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นที่ 1 ก่อนนะคะ สอดเข้ามาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นนะคะ ที่อยู่จากทางด้านหน้าเรานะคะ นี่นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ ให้เป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่อยู่จากทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3ค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะ ด้านล่างของฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นวนกลับไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ตรงกรวยนะคะ ตรงด้านล่างของฐานนะคะ หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาออกกรวยนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ คือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ สอดลงไปเลยค่ะ หรือว่าใต้ล่างเส้นที่เราเอาหลบมานะคะ สอดมาแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นจะอยู่ด้านล่างค่ะ เราก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ ก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นนี้นะ เราจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนขึ้นไปด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ด้านล่างของฐานนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะวนขึ้นไปด้านบนนะคะปลายริบบิ้นจับไปออกทางซ้ายมือนะคะแล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ด้านล่างของฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะแม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนของเส้นนะคะ แล้วสอดไปนะคะ ที่ด้านบนของเส้นเลยนะคะสอดลงไปเลยค่ะนี่นะคะ สอดลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะจะมาออกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย จะมาออกด้านบนของกลวยนี้นะคะนี่นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะเราก็ดึงให้เท่ากับขอบของฐานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเส้นต่อไปค่ะ เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะเราจับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนของเส้นนะคะแล้วจับปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปนะคะ ด้านบนของเส้นนะคะปลายริบบิ้นจะไปออกด้านบนของกลวยนี้นะคะ ดึงปลายริบบิ้นนะคะให้เท่ากับขอบของฐานนะคะนี่นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะจับปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปนะคะที่ด้านบนของเส้นค่ะ ดึงออกมาเลยค่ะ เส้นที่สีแม่เหมียวทำเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะก็จะขึ้นมาวนอยู่ด้านบนนะคะทั้งหมด4เส้นนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะแม่เหมียวจะทำเส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายมือแล้วนะคะก็คือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะวนปลายริบบิ้นนะคะกลับไปที่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะใต้ล่างของกลวยนะคะ นี่นะคะใต้ล่างกลวยนี้นะคะสอดลงไปเลยค่ะปลายริบบิ้นจะออกมานะคะอยู่ตรงนี้นะ ตรงกลวยนี้นะคะเนี่ยค่ะ สอดลงไปแล้วก็ดึงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเส้นต่อไปนะคะก็คือเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เราจับริบบิ้นมาทางขวามือค่ะจับปลายริบบิ้นวนกลับไปที่ซ้ายมือนะคะจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะใต้ล่างของกลวยนะคะ นี่นะคะ สอดลงไปแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วน ขึ้นไปด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นหันไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็สอดลงไปที่ใต้ล่างของกรวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นหันไปที่ซ้ายมือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปใต้ล่างของกรวยนะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เราก็มาตกแต่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป เก็บปลายริบบิ้นด้านล่างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ นี่นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ เราสอดไปที่ซ้ายมือค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราก็สอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ